สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องหญิงนุช Channel ค่ะ มื้อนี้นะคะกะสิพาคุณแม่ออกไปกินข้าวนอกบ้านค่ะ หลังจากที่บ่ได้พาไปไสมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ มื้อนี้ก็ถือโอกาสค่ะ ชวนออกไปกินข้าวนอกบ้านนะคะ โทรสั่งจองทางร้านไว้ตั้งแต่เช้าพู้นล่ะค่ะ บอกว่าช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายบ่ายนะคะ จั่งสิได้พาคุณแม่เข้าไปนะคะ เพราะว่าช่วงเช้านะคะติดภารกิจค่ะ เร่งงานนะคะ งานหลายค่ะ ก็เลยได้มาช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายบ่ายนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะก็สิพาคุณแม่มากินจิ้มจุ่มหม้อดินนะคะ สั่งจองทางร้านไว้ตั้งแต่เช้าพู้นเลยค่ะ หิวแรงนะคะ จัดมาเลยสองชุดจุกๆนะคะ สำหรับเซตแรกนะคะก็จะเป็นเซตหมูจุ่มนะคะ พอมาเสิร์ฟแล้วหลายแรงนะคะ กับน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็เซตผักต่างๆค่ะ สำหรับเซตที่สองนะคะก็จะเป็นปลานิลนะคะ จิ้มจุ่มปลานิลนะคะ จะบอกว่าปลาร้านนี้สดแรงนะคะ พอมาฮอดก็คือว่านั่นล่ะค่ะ หิวแรงนะคะ สั่งไปเลยค่ะ มีเท่าไหร่สั่งไปเลยค่ะ หิวแรงนะคะ ตอนนี้ก็ อ่า เริ่มกินกันแล้วนะคะ สำหรับร้านนี้นะคะก็มาแทบจะประจำเลยนะคะ เพราะว่าบ่ว่าสิเป็นเนื่องในโอกาสวันสำคัญอิหยังนะคะ ก็พาครอบครัวมาแต่ร้านนี้ล่ะค่ะ มื้อนี้นะคะก็มากันแค่สามคนค่ะ ส่วนน้องชายหล้าเพิ่นก็บ่มานะคะ อีพ่อเลาก็ลงทุ่งนะคะ ไปเบิ่งป่าบักอึหรือว่าป่าฟักทองของเลานั่นล่ะค่ะ คันพี่น้องนะคะได้เบิ่งคลิปก่อนหน้านี้นะคะที่ อ่า ลงไปนะคะ คลิปไปผสมพันธุ์ดอกบักอึหรือว่าดอกฟักทองนะคะ ก็สิรู้ว่าบักอึหรือว่าบักฟักทองของเพิ่นกำลังงามนะคะ เพิ่นก็เลยออกไปชมสวนของเพิ่นอยู่นะคะ อ่า อีกจัก อ่า ประมาณเดือนหน้านะคะ ช่วงกลางกลางเดือนค่ะ จั่งสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะว่า อ่า หมากบักอึหรือว่าหมากฟักทองของเรามันจับหลายบ่ ดกบ่นะคะ ตอนนี้ก็กินข้าวไปคุยกันไปนะคะ งุ้งงิ้งมุ้งมิ้งนะคะ มีหยังก็แชร์กันนะคะ คุยกันนะคะ ครอบครัวของแต่ละคนก็มีความสุขบ่คือกันนะคะ สำหรับครอบครัวนี้นะคะ หาเงินมานะคะ ได้เงินมาก็นี่ล่ะค่ะ เป็นอย่างหลักเลยก็คือการได้ไปกินข้าวนอกบ้านนะคะ เสียเท่าใดบ่ว่ากันนะคะ ขอแค่อิ่มท้องนะคะ กินดีอยู่ดีก็มีความสุขที่สุดแล้วค่ะ กินไปกินมาก็เริ่มรู้สึกอิ่มแล้วล่ะค่ะตอนนี้ ก็ กับข้าวยังเต็มโต๊ะอยู่คือเก่าอยู่นะคะ ตอนนี้ก็นั่งรอนะคะ รอให้ทุกคนกินอิ่มนะคะ กับข้าวก็ยังเต็มหม้อคือเก่าค่ะพี่น้องคะ ก็เลยต้องได้ห่อกลับบ้านนะคะ ปลาก็ยังหลายนะคะ เอาไว้ก็เสียดายค่ะ เอากลับคืนเมือค่ะ ไปต้มกินช่วงค่ำค่ำค่ะ ดึกดึกก็หิวอีกค่ะพี่น้องคะ เมนูนี้กินจั่งใดก็บ่เบื่อค่ะ กินได้ซุมื้อกินได้เบิดมื้อนะคะ เห็นได้หลายหลายจานใหญ่ใหญ่จั่งซี้นะคะ ราคาบ่ได้แพงเด้อค่ะพี่น้องคะ ห่าลางคนว่า โอ๊ย คือไปกินหรูกินหยังแท้จั่งซี้นะคะ สิบอกว่าราคาจับต้องได้นะคะ ราคาก็บ่ได้แพงหยังนะคะ หลักร้อยค่ะพี่น้องคะ จับต้องได้ค่ะ ตอนนี้ก็กินอิ่มกันซุคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนสิฮอดบ้านค่ะก็แวะตลาดแหน่จักหน่อยนะคะ หาซื้อกับข้าวนะคะ หรือว่าซื้อผลไม้นะคะ ไปฝากอีพ่อกับน้องชายหล้าค่ะ สำหรับบ้านนี้ครอบครัวนี้นะคะ บ่ว่าสิอยากกินหยังซื้อค่ะ บ่แพงเงินนะคะ ตราบใดที่ยังมีแรงหาอยู่นะคะ บ่ว่าสิอยากได้หยังอยากกินหยังนะคะ บ้านนี้ซื้อนะคะ ขอแค่บ่เกินตัวจนเกินไปนะคะ อันใดที่ราคามันสูงเกินตัวก็สู้บ่ไหวดอกค่ะ ซื้อมาก็เป็นทุกข์ใจเจ้าของนะคะ เอาแค่พอเหมาะพอควรนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาขนของขนหยังลงรถค่ะ นั่งไปนั่งมาเฮ็ดงานได้คราวเดียวค่ะ ก็เข้าครัวมาหาอิหยังกินอีกแล้วนะคะ คือว่านั่นล่ะค่ะ บ่ว่าสิคิดอยากกินหยังนะคะ คันได้กินแล้วก็มีความสุขหลายหลายค่ะ ความสุขของแต่ละคนก็บ่คือกันนะคะ ขอแค่บ่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใดก็พอนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็สิลาพี่น้องไว้ส่ำนี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่า อี พี หน้านะคะ สำหรับผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สิเป็นคลิปอิหยัง อี พี หน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ